สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานกับ Toyota Vios นะครับ ไฟหรี่ครับ นี่นะครับ ไฟหรี่นะครับ จะมีวงแหวน BM Style เพิ่มเข้ามานะครับ ไฟต่ำครับ Vios คันนี้นะครับ จากของเดิมที่เป็น projector โรงงานนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเลยนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ BI-VOX 8.1 นะครับ พร้อมบลาด Quick Start 45 วัตต์นะครับ ไฟสูงนะครับ projector ทางร้านเรานะครับ จะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนลูกแก้วไปแล้วนะครับ ลูกแก้วอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นคัทออฟคมๆนะครับ ยกไฟสูงทีสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ